ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เตยมาอยู่กันในเกมนี้เลยที่พี่กิจเคยเล่นเนาะคือตอนนี้นะคะ เตยก็ติดมากๆเลยด้วย ตอนนี้นะคะ เตยมีเพชร370นะคะ เหรียญ 40,592 นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มลูกแก้วกาชา นี่เกมนี้มีให้เปิดกาชาด้วยนะคะ อันนี้เตยจะสุ่มอันนี้นะคะ นี่ อันนี้เตยก็เคยได้แล้วแหละ แต่ไม่รู้ได้ครบยังไม่ครบด้วย มาแรกก็เกลือเลย เกลือจัดมาก โอ้โห อะไรนะ 1 2 3 โอ้โห ตั้งชื่อคลิปนี้ว่านาเกลือเดอะซีรีส์ ไม่เกย 2 ดาว ไป อีก โจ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 ป้อง เกลือ เกลือเก่งมาก เกลือเก่งจริงๆเลย มา จัดไป โอ้โห ถามว่าไม่ไปเปิดลูกแก้วอื่นบ้างหรอ คือจริงๆก็จะไปเปิดแหละ แต่ไม่เอาอุ้ยน่ารักอยู่นะ ไป ขอให้ได้ อวยพรให้เตยได้หน่อยทุกคน 1 2 3 จุ๊บ จุ๊บ เกลือ โอ้ my god โอ้โห เราไม่ท้อ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห เฮ้ย 4 ดาว 4 ดาว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอเค พอก่อน เดี๋ยวตังค์หมด โอเค มาเปิดลูกแก้วนี้บ้าง อุ้ย ไม่ถึงอ่ะ ตังค์ไม่ถึงค่ะ มาเปิดลูกแก้วนี้แล้วกันนะ เปิดหนึ่งรูปก็พอละ จึ๊บ ปุ๊บ จึ๊บ ไม่เกิน3 ดาว โอ้ my god อุ้ย สวยนะ แต่ทรงผมสวย โอเค พอเถอะไป เดี๋ยวตังค์หมด หมดตูดแน่เลย อย่าไปเปิดแค่กาชาสิ เราต้องไปเล่นด้วยนะคะ เติมไปถึงด่านนี้แล้วนะ คำใบ้คืออะไร แต่งลุคคุณหนูเรียบง่าย เรียบง่ายสง่าสบายสบาย ไป เริ่มเลย ข้าแม่มทักอยู่นั่นเลย เรียบง่ายๆ โอ้โห นี่เป็นไง นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ก่อนแหละ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่เสื้อเลย มาใส่เสื้อก่อนนะ นี่นะคะ มันลดลงด้วยอ่ะเธอ ทรงผมเตยว่าเตยจะเปลี่ยนนะคะ เอาเป็น ทรงนี้ละกัน เดี๋ยวนะ ทรงนี้ ไม่เอายังไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะ โอเค รองเท้าเตยก็ ขออันนี้ โอ้โห ลดเลย ยังไม่ได้เหรอ โอ้ น่าจะได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะเคลียร์ไม่สำเร็จแล้วมึงจะให้กูเอามาไหนอะ เนี่ยมันก็ลดลงอยู่เนี่ย เอาเป็น สง่ากัน สง่า แปลว่าเราต้องเปลี่ยนชุดค่ะ ต้องเรียบง่ายด้วยไงเนี่ย เรียบง่ายยัง เรียบง่ายพอยังอะ ได้ละ ได้ละ ไปกัน เรียบง่าย โอ้โห เขาได้อะ เตยเป็นคนที่แบบ ไม่เคยบอก สง่าเตยได้นะ สง่า ตอนนี้เหมือนเท่ากันเลยปะอ๋อเขานำ สวยได้ เตยได้ เตยได้ นำแล้ว เตยนำแล้วทุกคน พื้นเตยได้ ได้ตรงไหนวะ เท่เตยได้นะคะ ตรงไหนเนี่ย โอ้ my god อุ้ย สูสีมากคะแนนรอบเนี้ย ได้เพิ่ม10แล้ว แต่เตยก็ชนะ เย้ นะคะ ได้รับฉายามาดามอะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน นี่นะคะ ได้แล้วนะ อะไรเนี่ย รับก่อน แล้วก็เปิด รับทั้งหมดได้นะคะ 2ชิ้น พูดถึง2ชิ้นแล้วเตยจะไปเปิดกาชาเพิ่ม นะคะ กดไปที่ชุดตรงข้างล่างตรงนี้นะ นี่ ไอ้ตรงนี้เขาจะใช้ เลขกัน เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะจุ๊บปุ๊บปุ๊บ อือหือ ไม่เกิน3ดาว โอ้ ได้สร้อย เอามาทำไมคะ โอ้ ไม่ค่อยสวยอะ ตั้ง อันสุดท้าย เอาไป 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 เอาให้หมดไป ม่วงเหมือนเดิม ม่วงเหมือนเดิม อุ้ย 4ดาว 4ดาว ได้อะไร อะไรอะ เสื้อคลุมบุปผาชาเขียว โอ้ย สวยมาก โคตรสวยเลย โอเค ใครอยากจะเพิ่มเพื่อนเตยก็เพิ่มมาได้นะคะ ชื่อน้องเตยเนาะ อะไรอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทั่วไป โอ้โห เตยจะมารับเพชรนะคะ เยอะเลย เยอะเลย ทีนี้เยอะเลย กำลังจะรวยเป็นมหาเศรษฐี แล้ว โอ้ยเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่รับของเสร็จดีกว่าไป ตอนนี้นะคะ รับของเสร็จแล้ว ทำไมเราไม่กดรับทั้งหมดวะ อ้าว ตาย โอเคนะคะ โซเชียลเนาะ โซเชียล นี่นะคะ เตย อันนี้จะเป็นนี่เนาะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ